วิธีเลือกตอนะครับ วันนี้ก็จะ เลือกตอที่มันมีสีเขียวเข้ม เช่นอันนี้นะครับใช้ได้ อันนี้ยังใช้ไม่ได้ เพราะมันจะเป็นมันยังเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ นี่อ่อนเกินนะครับ ปาดแล้วร่วง ปาดแล้วร่วง ก็จะเอาเป็นอย่างนี้ สีเขียวเข้มนะกำลังดีนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ให้น้องๆเอาหนามออกแล้วก็ตัด <laughs> วันนี้ขายต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ชุด นะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนเย็นว่าได้กี่ชุด
ใช้รองเท้าฟองน้ำนะครับ มันจะง่ายสุดละในการเอาหนามออกนะครับ มันจะทำให้หนามหลุด แต่ว่าตุ่มหนามมันยังไม่ได้หลุดออกมานะครับ ใช้งานต่อได้ครับ
โอเค ตัดเลย
กว่าจะได้แต่ละอันนะ
อืม การอันนั้นไม่ต้อง อันนั้นมันยังอ่อน ไม่เป็นไร ให้เอาอันที่มันเป็นสี
แข็ง
เขียวๆประมาณประมาณนี้ ถ้าเป็นสีเขียวอ่อนยังไม่เอา เอาสีเขียวประมาณนี้
ไม่ว่าเผื่อดีตอนจะตัดตั้งแต่
ไม่ไม่เอานี้ อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้ให้มันแก่อีกหน่อย อันนี้ได้ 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 แล้วก็อันนั้นได้ สีเขียวอ่อนแบบนี้ยังไม่ต้องเอา มันยังอ่อน ให้ดูแบบที่มันเป็นสีเขียวเข้มอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ โอเค
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องอาร์ตกับน้องกันมากเลยนะครับ ที่มาช่วยไม่งั้นนะครับ แย่แน่เลยครับ คงไม่ทันนะครับ คงขายต่อไม่ทัน
ไม่อยากตัดแล้วมาเอาหนามออกทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตั้งใกล้ๆกันแล้วมันมันมันตำกันแล้วมันจะเป็นรอยไง
กว่าจะได้แต่ละอันก็มีความยากอยู่เหมือนกันครับ ต้องเอาหนามออกก่อนครับ อันนี้หนามที่เอาออกนะครับ สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ ก็คือเอาตอที่เอาหนามออกแล้วเนี่ยไปปลูกได้ แต่ว่ามันยังคงมีฐานของตุ่มหนามอยู่นะครับ เวลาเราไปปลูกเนี่ยมันสามารถแตกหน่อให้เราได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยที่เขากราฟเขาคว้านตุ่มหนามออกก็คือคว้านเนื้อออกไปเลย ไม่มีฐานของตุ่มหนาม อันนั้นอ่ะจะไม่แตกหน่อครับ
ตรงยอดไม่พื้นก็ได้ไว้แบบนั้น
แค่เอาเปือนแล้วตรงยอด
อืม
ตรงยอดก็เอาด้วย
ไม่ไม่เอาแค่ด้านข้าง หน้ากราฟมาก
อืม
เห็นแล้วมันมืออะ
ก็ไม่ต้องขายหรอกขอโทษที่ไม่ขายเลย
ปิดการขาย
หวงสมบัติ <laughs> สีส้มๆ
พอดีวันนี้มีลูกค้ามาที่สวนครับ ไม่ได้ตัดเองก็เลยให้น้องๆมาช่วยครับ ถ่ายอย่างเดียว
พอเริ่มตัดเสร็จก็เอามาล้างก่อนนะครับทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะไปวัดไซส์นะครับ ว่าจะได้ไซส์ขนาดไหน นี่ก็ได้น้องๆมาช่วยนะ ทำความสะอาด
เราจะล้างทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้คราบต่างๆ คราบดินต่างๆนะครับ ออกนะครับ เวลาไปกราฟนะครับ หัวไม้ของเราจะได้ไม่ติดเชื้อด้วยนะครับ
เสียดายตอปีนี้ติดแรงไปหน่อย ไม่งั้นอวบกว่านี้เยอะ
มีหลายๆคนถามนะครับว่าถ้าเกิดดินแข็งมากๆเนี่ย เราจะมีวิธีแก้ยังไง เห็นหลายๆคนนะครับ ที่เขาทำแปลงตอกันอ่ะ เขาใช้ฟางนะครับ มาคลุมหน้าดินเพื่อให้มีความชื้นนะครับ อาจจะช่วยได้นะครับ ลองดูเนาะ
และนี่ก็คือตอที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมวัดไซส์ขาย <coughs> ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยนะครับ ก็น่าจะมีประมาณขายเป็นชุดดีกว่า ก็ถาดละหนึ่งชุดนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ก็ว่าไป ขออนุญาตไปวัดไซส์ก่อนนะครับ
ช่องทางในการติดต่อของเพจเรานะครับ ก็คือเข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Pocky Cactus Artist นะครับ Artist โอเค เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้ว เราก็ค้นหา ก็จะเจอเพจนะครับ แล้วก็กดถูกใจนะครับ เครื่องหมายขวามือนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปในเพจนะครับ เพื่อไปดู ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ เนี่ยครับ ชื่อนี้เลย เราก็จะดูว่ามันมีโพสต์ไหนบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นโพสต์ปัจจุบันนะครับ ที่ขายแล้วก็อัปเดต แล้วก็อาจจะมีมาพูดคุยกันบ้างเล็กน้อยนะครับ สามารถส่งข้อความเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทั้งเรื่องต้นไม้ที่เกี่ยวกับ cactus ต่างๆ ถ้าเกิดทางเรารู้เนี่ยครับ เราจะตอบหมดเลยนะครับ แล้วก็สินค้าจะอัปเดตการขายอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรที่พิเศษลองทักมาดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีจะขายให้ครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรขายเลยครับ เพราะว่าทำไม่ค่อยทันนะครับ ก็พูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆได้ครับ ยินดีนะครับ ยินดีตอบทุกข้อความนะครับ ยังไงก็ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บฝัก Mammillaria Superba นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับ
เก็บเมล็ดนะครับ ตัดตอเสร็จขายตอเสร็จเก็บเมล็ด ซุปเปอร์บาร์ต่อนะครับ มีไฟฉายด้วย ได้ดูดิมีเม็ดไหมข้างใน มีนะ ดำดำไหม เม็ดซุปเปอร์บาร์ มีไหมในหลงซองข้างในนี่มันจะ ดำดำไหม
มี มีมีนั่น
เออโอเค เก็บเมล็ดซุปเปอร์บาร์นะครับ เฮ้ยสามเม็ดเลย <laughs> ตอนหนึ่งมากๆมันมีสามเม็ด
อืมประมาณห้าหกเม็ด
หลายๆคนไม่ทราบนะครับว่า Mammillaria นะครับเวลาฝักสุกจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือฝักของเขาจะโผล่เลยขนขึ้นมาครับ
เหมือนเขียนนอนเขียนซิ่วออกจากหน้าคนเนี่ย <laughs> เออใช่ไหม
อืม นี่ไม่สุกตี ไม่สุกตี ไม่สุกตี
โอเค
หมดละ
ได้แค่นี้ต้นหนึ่งน้อยมาก